วันนี้มีศิลปินนะคะมาเยี่ยมเยือนบ้าน FM One ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องนนท์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะน้องนนท์แนะนำตัวเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมนนท์ธนนท์ครับ จาก I am ครับ
อืมน้องนนท์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนแรกที่ชนะเวทีการประกวด The Voice ใช่ไหม
ครับผมซีซั่นแรกครับ
โอ้ ซีซั่นแรกเลยนะคะเรียกได้เรียกได้ว่าเป็น
ครับ
The Voice คนแรกของประเทศไทยนั่นแหละ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะน้องนนท์อายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้สิบเจ็ดแล้วครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกห่างกับพี่เป็น <laughs> พี่ไม่พูดดีกว่า
ครับ
เด็กมากน้องนนท์เด็กมากอ่ะเดี๋ยวขอถามย้อนไปถึงตอนประกวดหน่อยแล้วกันน้องนนท์เป็นยังไงบ้างตอนประกวดกับนี่ประกวดเวทีแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ เอ่อ ก่อน ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างประกวดอยู่เรื่อยๆครับ
อืม
แต่ว่ามีเวทีนี้ที่ว่าเราเราได้เข้ารอบมาลึกๆครับ
เออไม่ลึกแล้วล่ะชนะเลยไง <laughs> ไม่แล้วก่อนหน้านี้ที่เราประกวดนี่คือยังไงคะเราเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วหรือว่ายังไง
อ๋อครับครับ เราครับเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับตอนแรกเราเริ่มจากเราเป็นคนชอบฟังเพลง
อืม อืม
เยอะๆจนจนการรับเยอะๆมันต้องมีการระบายแล้วเราก็เลยไปฝึกร้องไงครับก็เลยฝึกร้องกับแม่ครับแล้วก็ร้องมาเรื่อยๆมีเวทีก็ไปเรื่อยๆครับ
อืม อ๋อ อ๋อเหมือนเป็นการฝึกเดี๋ยวก่อนที่บอกว่าร้องกับคุณแม่นี่คือคุณแม่เป็นคุณครูหรือว่ายังไงคะหรือว่าร้องให้แม่ฟังเฉย
เปล่าครับ เปล่าครับคุณแม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ
ๆอ่าฮะร้องให้คุณแม่ฟังเฉยๆอย่างนี้
คุณ ครับแล้วก็คุณแม่ก็ชอบยังไงไม่ชอบก็เราก็เปลี่ยนให้ให้ร้องให้แม่
อ่าฮะ โอ้โหงั้นเวทีนี้นี่น้องนนท์ชนะไม่ได้เพราะคุณแม่เลยนะเนี่ยคุณแม่เป็นคนแบบว่าคอยแบบว่าติเออใช่ไหมเป็นคนคอยแบบว่าเฮ้ยนนท์ต้องร้องเสียงอย่างงู้นแบบนี้นะลูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะโอ้โหแล้วก็
ครับ ริเริ่ม <laughs> ครับ ใช่ ครับเป็นคนสอนเราตลอด
อ่าฮะไม่มีการไปเรียนร้องเพลงที่ไหนเลย
เออเคยเคยผมเคยไปเรียนอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ว่าช่วงนั้นก็ประมาณมมมสามครับ
อืม อืม
เรียนได้สักพักหนึ่งแล้วก็ออกมารู้สึกว่า
อือหือ
อยากลองฝึกด้วยตัวเอง
อืมฝึกด้วยตัวเองอย่างนี้คือฝึกยังไงคะน้องนนท์
ครับ อืม คือเราเราฟังเรื่อยๆเราเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆเริ่มเริ่มฟังอะไรที่มันแตกต่างขึ้น
อืม อืม อืม
เริ่มทำเริ่มมีการทำตามแล้วก็เริ่มมีการประยุกต์ดัดแปลงครับ
อืม อืมเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
เออเห็นแบบว่าเพลงนี้เป็นแบบว่าโทนเสียงนี้ก็เอามาฝึกเองเพลงนี้มีการหลบเสียงอะไรแบบนี้ก็มาฝึกเอง
ครับ ใช่ อย่างเช่นอย่างเช่นอาร์
อืม
แอนด์ บี ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
มันก็ในในแต่ละแนวเพลงก็จะมีการแตกต่างออกไปครับ อย่างเพลงไทยก็จะเหมือนลายไทยผมเปรียบเทียบอย่างนี้
อืม อืม อืม
จะมีความแตกต่างมีเอกลักษณ์ของเขาแตกต่างไป
อืม
ซึ่งมันสนุกมากเวลาที่เราได้ค้นหาของแต่ละแนวเพลงครับ
อืม อืม อืมหืมนี่เรียกว่าแบบว่าความสามารถส่วนตัวนะมีพรสวรรค์นะเนี่ย
สนุกมาก ขอบคุณครับ
เพราะว่านอกจากคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะมาประกวดเวทีเนี้ยเขาต้องค่อนข้างที่จะแบบฝึกไงฝึกเยอะทั้งเรียนแล้วเรียนอีกนึกออกว่าครูพักลักจำฝึกเองด้วยคือทุกอย่างกว่าที่จะแบบว่าโอ้โหมาชนะในเวทีประกวด
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แบบแบบนี้ได้แต่น้องนนท์นี่ฝึกเองซะส่วนใหญ่ด้วย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็แบบว่ามาชนะเป็นที่หนึ่งเลยของเวที
ครับ
The Voice โอ้โหจน วันนี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้ว
ครับ
อ่านั่นคือเพลง
ตอนนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ เพลงไม่สนิทครับ
ไม่สนิทยังไงคะน้องนนท์เพลงนี้พูดถึง
ไม่สนิทยังไง
พูดถึงเกี่ยวกับอะไรไม่สนิท
เพลงนี้น่าจะบอกความรู้สึกความรู้สึกในช่วงวัยวัยหนึ่ง
อืม
ที่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเป็นก็คือ
อืม
จะเป็นอารมณ์ประมาณแอบรักเพื่อนครับ แล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกไป
โอ้ ยแอบรักเพื่อนเพื่อนส่นิทฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช <laughs> ครับ แต่บอกไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าจะเสียเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
อืมงั้นในเพลงนี้เป็นแบบว่าเออเป็น
น่าจะอย่างนั้น
feel good หรือว่าเป็นยังไงคะ
เออ feel good ไหมน่าจะเป็นอึดอัดนิดนึงครับ
อึดอัดแต่ยังไม่ถึงกับแบบโอ้โหเสียใจขนาดนั้นรันทดขนาดนั้นใช่ไหมเป็นเหมือนว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ครับ กับกับกึ่งกึ่งเป็นอึดอัดซะมากกว่ารู้สึกว่า
อืม อืม
เราอยากบอกแต่แต่เราก็แต่เราก็กลัวเรา
อืม
ครับประมาณนั้น
อืมแล้วเพลงนี้เนี่ยสไตล์การร้องเป็นยังไงคะน้องนนท์
สไตล์การร้องเป็นยังไง
อืมเป็นสไตล์เราไหมที่เราเคยได้ฝึกมาไหมตลอดมาหรือว่าต้องมีการ
เรา ก่อนก่อนน่าจะเป็นเพลงนี้เราลองผิดลองถูกกันมาเยอะมากครับ
อืม
ผ่านกันมาหลาย
อืม
demo มาก
อืม
กว่าจะเป็นตัวนี้ ถามว่าแนวร้องเป็นยังไง มันก็คงจะเป็นแนวของผมมากที่สุด
อืม
ผมรู้สึกเราเราใส่หลายๆอย่าง ตั้งแต่เราตั้งแต่เราโตมาเราเก็บมาหลายๆอย่าง
อืม
ตลอดตั้งแต่ชาตั้งแต่ผ่านรายการ
อืม
The Voice มาเราก็ได้เรียนรู้อะไรอย่างหลายๆหลายๆอย่างครับ
อืม
ก็เก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เป็นตัวเรามากที่สุดสำหรับเพลงนี้เป็นวิธีของเราครับ
อืม อืมเป็นสไตล์ไหนคะเป็นป๊อป หรือเป็น easy หรือเป็นยังไง
อืม สไตล์ไหนน่าจะมีกึ่งๆแนวอื่นแต่หลักๆก็คือเป็นป๊อปครับ
อืม อืมหลักๆเป็นป๊อป
ครับ
มีส่วนร่วมอะไรใน ซิงเกิลนี้บ้างคะน้องนนท์
มีส่วนร่วมอะไรในซิงเกิลนี้บ้าง
อืม
ตอนเราเราเราได้ใส่ความคิดของเราลงไป
อืม ใส่ความเป็นตัวเอง
แล้วก็
อืม
ใส่วิถีของเราลงไปครับ ก็เลย
อืม
ค่อนข้างมีส่วนร่วมเยอะเยอะ
อืม
เยอะขึ้นครับสำหรับเพลงนี้ครับ
เรียกว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่บอกความเป็นตัวตนของน้องนนท์แหละ
ครับ
ใช่ไหมว่านนท์แบบเป็นคนสไตล์อย่างนี้เป็นผู้ชายแบบนี้
ครับ
ถูกไหมยากไหมกับการที่แบบโหต้องมาอัดทรงอัดเสียงคือเท่าที่พี่เคยสัมภาษณ์ใช่ไหมศิลปินก็จะแบบเวลาอัดในห้องอัดอย่างเงี้ยจะต้องแบบถ่ายทอดเยอะอะ
ครับ ใช่
ถ่ายทอดเยอะกว่าปกติเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรเพราะว่าอย่างเราเป็นคนฟังใช่ไหมเราจะฟังผ่านแต่จากเสียงเราไม่เห็นหน้าคุณเราไม่เห็น
ครับ
acting คุณ
ครับ
เออถามถามถึงการก้าวขึ้นมาทำซิงเกิลแล้วอัดตอนนั้นเป็นยังไง
เพลงนี้เราอัดกันแทบกากเลือดเลย เราเราเราอัดกันหนักมากใช่
นนใจนนใจคำว่ากระอักเลือดนะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ เพราะว่าหนักมากจริงๆครับก็ขนาดขนาดตอนที่เราอัดบางทีเราร้องประโยคนึงหรือท่อนนึงเนี่ยครับ
อืม อืม
มีคำเดียว
อืม
ที่มันไม่โอเค
อืม
มีช่วงเดียวที่อารมณ์ไม่โอเค
อืม
มีวินาทีเดียวที่
มันไม่ใช่อ่ะ
โน้ตไม่ไม่โอเค เราก็จะเอาใหม่ทั้งท่อนครับ
อ่า โอ้
ครับ
<laughs> พี่คิดแล้วพี่ก็
ค่อนค่อนข้างซีเรียสมากสำหรับ
อื้อหือ อืม
การทำงานในซิงเกิลนี้ก็โตขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ
อืมแล้วตอนที่ทำนี่เครียดไหม
ตอนที่ทำนี่เครียดไหม ค่อนข้างเครียดเล็กน้อยแต่รู้สึก
อืม
รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกเหมือนเราได้เรียนรู้เรื่อยๆหนึ่งจากห้องอัดจากอะไรจากพี่ๆหลายๆคนที่เข้าไปดูเข้าไปฟังแล้วก็
อืม อืม อืม
ให้คำแนะนำให้แนวคิดดีๆกับเรามาตลอดรู้สึก
อืม อืม
สนุกในการทำงานเหมือนกำลังนั่งอ่านหนังสือนิทานเล่มหนึ่งเหมือนแล้วก็เราก็ในตลอดการทำเพลงนี้เหมือนกำลังสร้างนิทานเล่มหนึ่งครับ
อืม อืม อืมเพราะว่าตัวนนท์เองนี่อย่างที่นนท์บอกนนท์ศึกษาด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
เนาะก่อนหน้าที่จะเข้ามาเป็น The Voice
ครับ
แล้วพอ The Voice เนี่ยก็คือเป็นช่วงจังหวะได้ศึกษาเพิ่ม
ใช่ครับ
เออก็ถือว่าดี
ได้เห็นเสียงแปลกๆเยอะมากตอนแข่ง The Voice ครับ
เออ เออได้มาแบบว่าทำแบบมีไอดงไอเดียเนาะเวลาทำงานก็จะมีโอ้คนนู้นมีไอเดียอย่างนู้นอย่างนี้มา
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมอืมแล้วความรู้สึกถามหน่อยแล้วกันความรู้สึกแบบมีซิงเกิลล่าสุดละของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มันมันคือ มันคือเพชรที่ ตกผลึกออกมาหลังจากที่
อืม ผ่านความกระอักกระอ่วน
เราผ่านใช่กากกระอวนผ่านประสบการณ์ของเราหลายๆอย่างมามัน
<laughs> อืม
มันเป็นผลงานที่เราทำตอนนี้เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับเราแต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม อืมกว่าจะออกมาเนาะ demo มาตั้งหลายอันเนาะที่ที่น้องบอกว่าน้องกว่าจะทำมาเป็นเพลงเนี้ยไม่สนิทเนี่ยเออแล้วทำไมถึงตกลงมาเป็นไม่สนิทคะมันใกล้ตัวที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เยอะมาก ใช่ ตกลงมาเป็นไม่สนิทใช่ครับเพลงนี้ลงตัวกับเรามากที่สุด
อืม
ตั้งแต่เริ่มทำมาแล้วก็
อืม
วิธีร้องใหม่ๆที่ที่เราเริ่มทำแล้วเราก็รู้สึกชอบ
อืม อ
แล้วก็จังหวะดนตรีก็จะเป็นแบบใหม่ที่เราไม่ได้ร้องบ่อยนักจังหวะนี้
ื ม อืม อืม ค่ะ
ก็เลยน่าจะเพลงนี้น่าจะตอบโจทย์ตัวเราได้เยอะที่สุดครับ
อืม อืมเนื้อเพลงล่ะคะเนื้อเพลงใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนแต่ง
ครับ เนื้อเพลงก็จะเป็นพี่เป็นพี่แพรครับพี่แพรแล้วก็ทีม
ค่ะ
I am ครับพี่พี่ทีม I am ครับ
อืมไม่พี่ดีมแอมใช่ไหมตอนที่เขาเขียนเนื้อนี่เราต้องไปนั่งคุยกับเขาไหม
ครับพี่ฟัน ตอนเขาเขียนเนื้อนี้
เออต้องแบบว่าไปจอยเลยเขาไหม
เปล่าครับแต่ว่าพี่แพรพี่แพรจะมา คุยกับเราครับว่านนท์
เออ ชีวิตนนท์เนี่ยชีวิตนนท์พี่ต้องเขียนชีวิตนนท์เลยเนี่ยแอบรักเพื่อนนั่นไงนั่นไง
ใช่ใช่ ใช่ว่าแบบนนท์เคยมีอารมณ์อะไรอย่างนี้ไหมเราก็อธิบายไปว่าเราเคยมีช่วงหนึ่งอะไรเนี่ยครับแอบชอบคนนู้นคนนี้อย่างนั้นประมาณนั้นครับ
อืม อื มเป็นช่วงแบบว่าเออฉันแบบว่าแอบรักเพื่อนแต่ก็บอกไม่ได้เออแอบออกมาจากส่วนหนึ่งนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ในชีวิตบ้างอะไรบ้างเอาก็แน่ล่ะมันก็ต้องแบบเป็นในแง่แง่ของการถ่ายทอดด้วย
ครับ
ถูกไหมอ่ะโอเคงั้นฝากเลยแล้วกันค่ะน้องนนท์ก่อนที่จะให้คุณผู้ฟังไปฟังเพลงแบบเต็มๆ
ครับ ครับ
อ่าฝากเลยสำหรับซิงเกิลล่าสุดนะ
ครับก็ตอนนี้ผมมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมาแล้วนะครับชื่อเพลงว่าไม่สนิทนะครับ ก็สามารถขอกันมาได้แล้วนะครับ
อืม
ทาง
เอฟ เอ็ม วัน
เอฟเอ็ม เอฟ เอ็ม วัน Ray เอฟ เอ็ม วัน นะครับ
เอฟเอ็ม วันไม่มีเวลูก
โอเคครับ เอฟ เอ็ม วัน นะครับก็สามารถขอได้แล้วนะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับกับเพลงไม่สนิทนะครับเราเต็มที่มากๆสำหรับงานนี้ครับ
อืมหืมได้เลยค่ะแล้วก็จะติดตามข่าวสารน้องนนท์ได้ที่ไหนมีโซเชียลแคมมีอะไรยังไงบอกคุณผู้ฟังเลย
อืมครับ ครับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะครับได้ทางเพจของค่ายผมเองนะครับนั่นก็คือ
อืม
I am นะครับทาง Facebook นะครับแฟนเพจก็จะเป็น
อืม อืม
I am as I am official นะครับแล้วก็ทาง Twitter นะครับ
อืม
I am underscore as I am ครับ
อืมน้องนนท์ตอบเองเลยไหม
ครับ
ตอบเองด้วย
ก็จะมีพี่ๆครับแต่ว่าผมก็จะอยู่ด้วยครับอ่านด้วยครับ
มีพี่ด้วย <laughs> ได้เลย
<laughs> ครับ
คืออยากจะบอกว่าน้องนนท์เป็นเด็กวัยรุ่นที่มีความสามารถนะแล้วก็แบบว่าพัฒนาตัวเองมานะคะคุยกับน้องแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องมีอะไรหลายอย่างที่น้องอยากจะทำแหละ
ครับ ครับ
อันนี้คือไม่ใช่แค่ซิงเกิลแบบว่ามาอันเดียวเดี๋ยวมีผลงานอีกต่อๆออกมาแน่นอนนะโอเควันนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดเพลงไม่สนิทแบบเต็มๆเลยแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
on air นะที่ FM One ของเราด้วยนะครั้งนี้ครั้งแรกด้วย
ว้าว ว้าวครับ
นะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยชื่นชอบเพลงไม่สนิทเนี่ยขอกันเข้ามานะก็
ครับ
FM One ก็จะได้เปิดให้น้องนนท์เรื่อยๆด้วยนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องนนท์มากนะโอกาสหน้าซิงเกิลใหม่ก็มา say hello กันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับ
แค่คำว่าเพื่อน